สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องรวิวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้รวิวรมาพร้อมกับนิยายเสียงเรื่องใหม่ เรื่องนายโลม เรื่องราวของหยางจือ นายโลมผู้งดงามอันดับหนึ่งของหอหอมบุปผา และเขายังพ่วงตำแหน่งคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อเลี้ยงดูลูก แม้จะต้องขายตัวเป็นนายโลมก็ตาม เรื่องราวของเขาจะดำเนินไปยังไง ไปเอาใจช่วยเขาได้ในเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของรวิวรไว้ ทั้ง TikTok และ YouTube เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆด้วยนะคะ
นายโลมบทที่ 4วันรุ่งขึ้นชูอี้พาหยางจือไปที่ทำการอำเภอ นายอำเภอเจียงฉางรีบออกมาให้การต้อนรับและพาไปยังห้องรับรองพอนั่งลงเรียบร้อยนายอำเภอเจียงฉางก็เหลือบมองหยางจือแล้วแกล้งถามว่าท่านฉู่คุณชายน้อยท่านนี้คือเขาคือสหายของข้าชูอี้ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆหน้าตาคุ้นยิ่งนักใช่คุณชายหยางจือแห่งหอหอมบุปผาหรือไม่หยางจือรู้สึกอึดอัดทันทีเพราะว่าอีกฝ่ายจงใจเหยียดหยามเขาแต่ยังคงรับคำว่าข้าน้อยคือหยางจือขอรับท่านจำเขาได้ก็ดีละจูอี้เอ่ยแทรกขึ้นเสียงแข็งหวังว่าท่านยังคงจำเรื่องราวเมื่อ 2-3 ปีก่อนได้นะ ท่านนายอำเภอเรื่องราวเมื่อ 2-3 ปีก่อนสีหน้านายอำเภองวยงงใช่จูอี้ตอบสั้นๆเรื่องอันใดขอรับเรื่องที่หยางจือกับพี่สะใภ้มาแจ้งความว่าหยางหัวพี่ชายของหยางจือหายตัวไปบนภูเขาแต่ท่านไม่รับแจ้งความหมายความว่ายังไง เรื่องนี้ข้าน้อยเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ขอรับชีวิตคนเป็นเรื่องเล็กเหรอ คือว่าอย่างนี้ขอรับ คนขึ้นภูเขาล่าสัตว์หาของป่าอาจจะได้รับอันตรายจากสัตว์ร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุบนป่าเขาได้ขอรับนับเป็นเรื่องปกติธรรมดาขอรับท่านฉู่ ในอำเภอเจียงฉางแก้ตัวอ๋อคนได้รับอันตรายเป็นเรื่องปกติธรรมดาเช่นนั้นจะมีเจ้าหน้าที่จะมีนายอำเภอไว้ทำไม นายอำเภอหน้าซีด คือ ข้าต้องการให้ท่านระดมเจ้าหน้าที่ออกตามหาหยางหัว ถ้ายังมีชีวิตอยู่ต้องพบคน ถ้าเสียชีวิตแล้วต้องพบศพ ฉูอี้กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจังขอรับนายอำเภอเจียงฉาง ได้แต่รับคำ ชูอี้จึงหันไปหาหยางจือเสี่ยวจือเจ้าพอจะวาดรูปของพี่ชายได้หรือไม่ ได้ขอรับหยางจือรับคำชูอี้จึงสั่งให้นำเครื่องเขียนกับกระดาษมาและให้หยางจือวาดภาพของหยางหัวพอหยางจือวาดภาพเสร็จชูอี้ก็ยื่นภาพนั้นให้แก่นายอำเภอพร้อมกับสั่งว่านำภาพนี้ไปให้คนวาดเพิ่มและออกตามหาและนำภาพหนึ่งไปปิดประกาศผู้ใดสามารถพาคนผู้นี้ออกมาหรือพาเจ้าหน้าที่ไปพบ ให้รางวัล100ตำลึงเงิน ขอรับท่านฉู่ นายอำเภอเจียงฉางรับคำนอบน้อม ฉูอี้จึงพาหยางจือกลับ พอทั้งสองกลับไปแล้ว คุณหนูเจียงเหลียนฮวาก็ยกถาดขนมหวานออกมา พอเห็นไม่มีใครก็ถามบิดาว่าท่านพ่อ ท่านฉู่ล่ะ กลับไปแล้ว นายอำเภอเจียงฉางเอ่ยแล้ว ถอนหายใจเฮือก แล้วกล่าวต่อว่า เฮ้ย วันนี้ท่านฉู่ พานายโลมหยางจือมาด้วย ทั้งยังแสดงทีท่าปกป้องเวลาที่พ่อกล่าวถึงสถานะของหยางจือ นอกจากนี้ยังตำหนิพ่อว่าทำงานบกพร่อง เพราะไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปค้นหาหยางหัว พี่ชายของหยางจือบนภูเขาอีกด้วย พี่ชายของหยางจือขึ้นเขาไปทำไมเจ้าคะ เขามีอาชีพเป็นนายพรานล่าสัตว์หาของป่า ถ้าเช่นนั้นจะมาตำหนิท่านพ่อได้ยังไงกัน เขาเป็นนายพราน ชีวิตจะมีค่ามากมายแค่ไหนกันเชียว แล้วน้องชายที่เป็นนายโลมนั่นน่ะ ก็ไร้ค่าไร้ราคา เหลียนฮวา ในอำเภอเจียงฉางเรียกชื่อบุตรสาวอย่างปลามๆพ่อดูท่าทางท่านฉู่จะลุ่มหลงหยางจือมาก เจ้าอย่าได้เผลอกล่าววาจาดูถูกดูหมิ่นเขาต่อหน้าท่านฉู่เด็ดขาด จำไว้ว่าจะต้องใช้วิธีน้ำขุ่นอยู่ข้างใน น้ำใสอยู่ข้างนอก เจ้าค่ะ ลูกจะจำไว้ เจียงเหลียนฮวารับคำฝนตกไม่หนักไม่เบา กำลังนอนหลับสบาย ฮือ ฮือ เสียงครางเหมือนเสียงนกเข้าแมวดังอยู่ไม่ไกล ทำให้หยางจือต้องลืมตาขึ้นแล้วหันไปมองต้นเสียงที่อยู่ด้านหลังก็เห็นฉูอี้นั่งคุดคู้ตัวสั่น ท่านเป็นอะไรไป หยางจือถามเสียงเบา ข้ากลัวเสียงฟ้าร้อง ฉูอี้ตอบ ไม่เห็นมีเสียงฟ้าร้อง เดี๋ยวก็มีฝนตกอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ต้องมีเสียงฟ้าร้องแน่ๆ ข้ากลัวฝนตกด้วย หยางจือขยับตัว ลุกขึ้นนั่งแล้วขยับเข้าใกล้ฉูอี้ ก่อนจะตัดสินใจเอาแขนโอบกอดร่างกำยำเอาไว้ พลางปลอบว่า ไม่ต้องกลัวนะ มีเจ้าอยู่ด้วย ข้าไม่กลัว ฉูอี้กล่าวเสียงสั่นสะท้านน่าสงสาร หยางจือนึกคำนวณในใจว่าฝนอาจจะตกทั้งคืน ถ้าทั้งสองนั่งกันอย่างนี้คงไม่ดีแน่จึงเอ่ยกับอีกฝ่ายว่าท่านนอนเถอะ ข้าไม่นอน ข้ากลัวฝนตก ฉูอี้ส่ายหน้าระรัว ไม่เป็นไร ท่านนอนลงนะ ข้าน้อยจะนอนใกล้ๆท่าน แล้วกอดท่านเอาไว้ ไม่ต้องกลัว ฉูอี้จึงยอมนอนลง หยางจือนอนลงข้างๆและโอบแขนกอดเขาไว้ ร่างใหญ่กำยำทำตัวราวลูกนกซุกซบอกร่างเล็กแล้วลอบยิ้ม คืนถัดมาฝนยังคงตก หยางจือจึงต้องกอดฉูอี้นอน แต่คืนที่สามฝนไม่ได้ตก หยางจือจึงไม่ได้กอดฉูอี้นอน ทำให้ฉูอี้นอนลืมตาคิดหาวิธี แล้วคิดได้วิธีหนึ่ง อ้า ชูอี้ส่งเสียงร้องแล้วเด้งตัวลุกขึ้นนั่งตัวสั่นคลางฮือฮือท่านเป็นอะไรไปอีกหยางจือพลิกตัวกลับมาถามคืนนี้ไม่มีฝน ข้าฝันร้าย ท่านฝันว่าอะไรหยางจือลุกขึ้นนั่งแล้วขยับมาใกล้ ข้าฝัน น่ากลัวมากเลยอ่ะ เอ่ยแล้วก็นั่งตัวสั่นคลางฮือฮือหยางจือจึงกอดร่างใหญ่เอาไว้ไม่ต้องกลัวนะ ข้าน้อยอยู่นี่ แล้วกอดฉูอี้นอนพลางถามเรื่องความฝันจนได้ความว่าอีกฝ่ายฝันว่าฝนตกฟ้าร้องหยางจืออดขมวดคิ้วเรียวงามไม่ได้ฝนตกจริงก็กลัวฝนตกในความฝันก็ยังจะกลัวอีกอะไรของเขาว่าวันรุ่งขึ้นคุณหนูเจียงเหลียนฮวาใช้ให้บ่าวชายนำของมามอบให้แก่หยางจือคุณชายหยางขอรับบ่าวที่มาส่งของน้อมคำนับด้วยกิริยานอบน้อมคุณหนูเจียงเจียงเหลียนฮวาทราบว่าคุณชายชมชอบกวีศิลป์จึงให้ข้าน้อยนำหนังสือเรื่องม่านประเพณีที่ทรงคุณค่ายิ่งมามอบให้ขอรับหนังสือราคาแพงเช่นนี้ข้ารับไว้ไม่ได้หรอกหยางจือปฏิเสธคุณชายโปรดรับไว้เถิดขอรับหากคุณชายไม่ยอมรับไว้ข้าน้อยจะถูกคุณหนูเจียงตำหนิเอาได้ขอรับเมื่อเห็นหยางจือยังไม่มีทีท่าว่าจะยื่นมือรับบ่าวผู้มาส่งของก็กล่าวต่อว่า หากคุณชายไม่สะดวกที่จะรับหนังสือไว้คุณชายก็ส่งคืนคุณหนูเจียงด้วยตัวเองก็ได้นี่ขอรับ หยางจือพยักหน้า ทำแบบนี้คนมาส่งของจะได้ไม่ต้องลำบากใจจึงยื่นมือรับหนังสือไว้หยางจือวางหนังสือเล่มนั้นไว้บนโต๊ะอาหนิงยกจานขนมเข้ามาพลางถามว่าคุณชายคนจากเรือนท่านในอำเภอมาทำอะไรขอรับ เขาเอาหนังสือมาให้ข้าหยางจือตอบแล้วเอ่ยอย่างสงสัยว่าทำไมคุณหนูเจียงจึงรู้ว่าข้าชอบอ่านหนังสือคุณชายอาหนิงทำปากจูเรื่องของคุณชายใครๆก็รู้กันทั่วเพราะบรรดาแขกของคุณชายชอบไปคุยอวดกันว่าคุณชายชอบอย่างนั้นคุณชายชอบอย่างนี้จนคุณชายถูกสาวๆทั้งอำเภออิจฉาละ เฮ้อ หยางจือเลิกคิ้วเรียวงามขึ้นเล็กน้อยอย่างสงสัยสาวๆมาอิจฉาเขาทำไมกันท่านนายอำเภอฉู่ไม่อยู่เหรอขอรับอาหนิงเปลี่ยนเรื่องสนทนาเขาลงไปพบคนของเขาหยางจือตอบพลางรินน้ำชาแล้วยกขึ้นดื่ม คุณชายอาหนิงเม้มปากอึกอึกอักอักเขาบอกว่าคุณชายนอนกอดเขาทุกคืน จริงหรือไม่ขอรับ หยางจือพยักหน้าเป็นความจริงอาหนิงทำหน้ายู่ยี่ ชูอี้เคาะประตูตามมารยาทแล้วเปิดเข้ามาเขาเดินมานั่งลงที่เก้าอี้อีกฟากของโต๊ะตั้งชุดน้ำชาหยางจือจึงรินน้ำชาแล้วยกให้เขาสายตาของฉูอี้เหลือบเห็นหนังสือบนโต๊ะจึงหยิบขึ้นมาดูแล้วถามว่าหนังสือนี้คุณชายจางส่งมาให้เหรอต่อไปอ่ะ เจ้าไม่ต้องรับของอะไรจากคุณชายจางอีกนะ เพราะเจ้าเป็นคนของข้า ข้าจะสั่งหนังสือดีๆจากเมืองหลวงมาให้เจ้าเอง หนังสือนี้เป็นคุณหนูเจียงเหลียนฮวาส่งมาให้ข้าน้อยขอรับ หยางจือตอบ ข้าน้อยคิดว่าถ้ามีโอกาสจะส่งคืนนางขอรับ ดีมาก ชูอี้เอ่ย ข้าขอถามอะไรสักอย่าง เวลาเนี้ยเจ้าเรียนหนังสือไปถึงไหนละ ประมาณระดับอำเภอขอรับ ทำบัญชีได้หรือไม่ ได้ในระดับพื้นฐานขอรับ ปกติข้าน้อยทำบัญชีส่วนตัวเสมอขอรับ ดีเลย ข้าต้องการผู้ช่วย ชูอี้เอ่ยพลางเปิดยิ้มกว้าง ทางเมืองต่างๆส่งบัญชีมาแล้ว ในอำเภอเจียงจัดเรือนหลังหนึ่งให้ข้าเป็นที่ทำงาน ข้าได้ให้คนของข้าทำการตรวจสอบบัญชี คนของข้ามี3คน แต่ถ้าเพิ่มคนอีก1คน งานจะได้เสร็จเร็วขึ้น ข้าจึงอยากให้เจ้ารับงานนี้ เพราะเป็นการฝึกฝนงาน ทั้งยังได้รับค่าจ้างตอบแทนเป็นพิเศษด้วย ฟังข้อเสนอแล้วหยางจือก็ตอบว่า ข้าน้อยอยากจะรับงานขอรับ แต่จะเป็นการเอาเปรียบนายท่านหรือไม่ขอรับ ข้าเป็นคนชวนเจ้าเอง จะว่าเอาเปรียบข้าได้ยังไง เช่นนั้นข้าน้อยขอขอบพระคุณนายท่านมากขอรับ มิเป็นไร พวกเราตกลงกันตามนี้นะเสี่ยวจือ ขอรับ หยางจือรับคำอย่างยินดียิ่งนักอหนิงฟังคำสนทนาแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พอออกจากห้องของหยางจือ เด็กชายก็รีบไปป่าวประกาศข่าวว่า รู้หรือไม่ คุณชายของข้าจะไปทำงานที่อำเภอแล้ว จริงเหรอ หลายเสียงถามพร้อมเพรียง ทั้งจากบ่าวชายและบ่าวหญิงที่กำลังกินข้าวในห้องครัว ไปทำอะไร ไปยืนบีบๆนวดๆหลังไหล่ให้นายท่านฉัว เสียงถามซอกแซก ไม่ใช่อหนิงทำเสียงยานคาง คุณชายของข้าเป็นคนมีความรู้นายท่านฉูจึงว่าจ้างคุณชายไปทำบัญชี บัญชีเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อหนิงส่ายหน้า เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบัญชีคืออะไร แต่ก็ภาคภูมิใจว่าเจ้านายของตนไม่ใช่แค่สวยเท่านั้น แต่ยังมีความรู้ความสามารถด้วย
นิยายเรื่องนี้จะลงฟรีให้ฟังจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออก หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ Meb Market นะคะ